สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ก็สองโมงแล้วนะคะสองโมงแล้ว ก็ได้เวลาป้านะคะรดต้นไม้แล้วนะคะ มาค่ะทุกคนมาช่วยป้านะคะรดต้นไม้นะคะ บรรยากาศก็แดดกำลังออกมานะคะแดดกำลังจ้า ป้าก็จะรดต้นไม้นะคะให้เสร็จก่อนนะคะ ก่อนที่ป้านะคะจะ ตัดหญ้านะคะเพราะว่างานป้าออนก็เยอะนะคะหญ้าก็ขึ้นเยอะนะคะ วันนี้งานป้าออนก็เยอะค่ะทุกท่านนะคะ ก็ ไม่ได้ไปนะคะไม่ได้ไปบ้าน บ้านลุงพลเนาะไม่ได้ไปที่มุกดานะคะศาลมุกดานะคะป้าออนก็ไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าป้าออนก็ไปมาก็ลำบากนะคะเพราะว่าไม่มีรถนะคะไม่มีรถใหญ่เนาะ ก็มีแต่สามล้อนะคะสามล้อ ถ้าไม่ ถ้าทางไม่ไกลป้าออนก็คงจะไปนะคะแต่นี่ก็ไกลนะคะทุกท่าน ไปกลับก็ปาเข้าไปสองร้อยกว่าโลนะคะ เดี๋ยวช่วงเช้าๆนะคะตอนเช้าป้าออนก็จะมารดต้นไม้ก่อนนะคะ งานเยอะค่ะทุกคน ล้นมือเลยนะคะงานป้าออน งานหลักก็รดต้นไม้ก่อนนะคะเพราะว่าฝนก็ไม่ตกนะคะหลายวันแล้ว ก็ วันนี้งานป้าออนก็สามอย่างนะคะเน้นๆนะคะตัดหญ้า แล้วก็เอาปุ๋ยนะคะปุ๋ยเป็นขี้วัวนะคะใส่ต้นไม้นะคะต้นฝรั่งนะคะกิมจูนะคะ ที่ป้าออนนะคะลงใหม่ ก็ยังไม่ได้ใส่ขี้วัวนะคะ ถึงไม่ได้ไปนะคะก็ป้าออนก็ได้แต่นะคะได้แต่ส่งกำลังใจไปให้น้องทั้งสองนะคะแล้วก็ครอบครัวของน้องนะคะ ขอให้แคล้วคลาดนะคะปลอดภัยนะคะ เราทำดีนะคะ เราคิดดีนะคะก็ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะเข้ามาหานะคะคนในครอบครัวนะคะของพวกเรานะคะ ใครที่คิดไม่ดีกับเรานะคะก็ แล้วแต่เวรแต่กรรมนะคะเพราะว่าป้าออนเชื่อนะคะว่าเวรกรรมมีจริงๆนะคะทุกท่านนะคะ เดี๋ยวป้าออนก็ขออนุญาตคุณ เอฟ ซี นะคะรดต้นไม้ก่อนนะคะรดต้นไม้ก่อน น้ำกำลังไหลแรงนะคะ น้ำกำลังไหลแรงแดดกำลังจ้า โอเคนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะรีบรดให้เสร็จนะคะ เพราะว่าต้นไม้ป้าออนนะคะ ก็เยอะนะคะคุณ เอฟ ซี เยอะมากเลยนะคะ ต้องใช้เวลานานหน่อยนะคะรดนะคะ ก็ค่อยๆลดไปนะคะ เหนื่อยก็พักนะคะ ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็ ป้าออนก็ไม่ได้ไปนะคะ ไม่ได้ไปให้กำลังใจน้องนะคะ อยู่ที่ ศาลนะคะ มุกดานะคะ มุกดาหารนะคะป้าออนก็ได้แต่ส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็ภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุ้มครองนะคะ ครอบครัวของน้องนะคะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ทุก ทุก ทุกทุกอย่างนะคะ ที่นะคะที่เรานะคะบริสุทธิ์ใจก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวป้าอรเชื่อนะคะว่า ความจริงนะคะ สักวันหนึ่งนะคะ ต้องเปิดเผยนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ